เอ้ยยะ นี่ อันนี้วิวัฒนาการ ไอ้ยา เริ่มเคี้ยวอร่อยแล้ว ฟันแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรงนะครับช่วงนี้ผม <laughs> ดูของนะคุณคาเรนนะครับคุณพี่จองแข็งแรงแข็งแรง อัน กินเรียบร้อยเรียบร้อยมาก อร่อยหรือเปล่า And this is so crunchy. <laughs> So when he bite it and he break it, so it show how strong นะ the jaw. จะเอ๋ บนบน โอ้โห สวัสดีครับ บาลันสวัสดีครับ ตัวมันนักเนี่ยคอกมันลั่นเลยอะ สวัสดีนะครับสวัสดีคุณอารีนะครับสวัสดีแม่ใบตองสวัสดีน้องบารัน สวัสดีคุณสมศรีนะครับพี่สมศรีนะครับแม่มัดหมี่นะครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับบาลันอยู่ไหน สวัสดีคุณสมภูนกสวัสดีคุณแองเจล่านะครับ นี่วันนี้เด็กโชว์แข็งแรงแข็งแรง อ่ะนอนลงนอนลงยังไง นอนลงนอนลง เอ๊ะเดี๋ยวนอนละเดี๋ยวนอนละเดี๋ยวนอนละ เอ๊ะไม่นอน สวัสดีนะครับสวัสดีแอดกำนันสวัสดีนะครับสวัสดีคุณกิติยาพรนะครับคุณณัฐธิดา คุณดวงพรนะครับ นะสวัสดีนะครับ เช้าวัน พฤหัสบดีนะครับวันนี้วันที่1กุมภาแล้วนะ วันนี้วันที่1กุมภาแล้วหมดเดือนเร็วมากนะครับเหมือนเพิ่งจะ แป๊บหนึ่ง ยังอันนี้อยู่เลย ปีใหม่อยู่เลยนะครับ หมดเดือนอีกละ <laughs> เริ่มต้นใหม่ น้องน้อยน้องน้อย นะครับ น้องบาลัน ตอนนี้นี่ อาหารหญ้าเขียวยังไม่มาส่งนะครับอาหารหญ้าเขียวยังไม่มาส่งตอนนี้กำลังเป็น หญ้าแพงโกล่าสดด้านนู้น มากลับรถหรือมาลงตรงนู้นไม่แน่ใจ ติ๊ดติ๊ดติ๊ด ติ๊ดติ๊ดติ๊ด สวัสดีนะครับสวัสดีน้องเซฟนะครับ วันนี้เราอยู่กับน้องเซฟ วันนี้อยู่กับน้องเซฟลงดูได้ครับผม อันนี้เอาหญ้ามาลงนะครับ แม่ใบตองและน้องบาลันก็เดินเล่นตรงนี้นิดนึงนะเดินเล่นวนไปวนมาดันลูกไปไปมามาอยู่ตรงนี้นะ เดือนแห่งความรักนะครับ เดือนแห่งความรักกุมภานะครับ Good morning to everybody นะครับ Good morning นะครับ อะไรนะ <laughs> น้องเช็คบอกว่าเดือนแห่งความรัก13กุมภาหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่นะครับบารันรันอย่างเดียวรันสมชื่อเลยนะครับ <laughs> ตึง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  ตอนนี้นี่คือนี่ คุณแม่เขามารอพี่ควานอยู่ด้านนี้นะครับน้องเชฟ กำลัง เตรียมหญ้านะครับเตรียมหญ้าให้กับน้องช้างสวัสดีทุกท่านเลยนะครับสวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ Good morning to everybody นะ with the 1st of February นะ is the time <laughs> it's go very fast it's just January นะ it's done it finished นะ feel like in the new year <laughs> it's so fast that time goes so fast and for right now, the mahout like preparing the fresh grass to serve it to the moms and the baby, the fresh pangolin grass. And the mom is waiting. See, she walks around here and try to like bring the baby elephant to go along with her all the way and all the time. Like it's not separate. ขอบคุณดาวนะครับขอบคุณดาวที่ส่งมาให้มาเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีนะครับผม นี่ตาโตแล้วตาโตกันเลย ตาโตนะครับ แม่ใบตองตาโต วันนี้ที่ลำปางนะครับอากาศสดใสนะครับบาลันจะได้ออกไปเล่นข้างนอกกับแม่ไหมคะ ถ้าในส่วนของการออกไปข้างนอกเนี่ยอาจจะโตอีกสักนิดนึงนะครับ เนาะแล้วก็จะอาจจะมีการพาเดินออกไปเหมือนแม่แสนดีแล้วก็น้องแสนชัยนะครับตอนนั้นที่มาอยู่ตรงนี้เนาะนะที่มาอยู่ตรงนี้ตอนที่น้องแสนชัยเขายังไม่ได้แบบไปโรงเรียนนะครับเขายังไม่รู้ คำพูดคำจาเนาะที่ใช้อยู่ร่วมกันกับมนุษย์เนี่ยตอนนั้นเราก็จะมีการใช้เชือกนะครับผูกที่คอที่ของแม่แล้วก็ผูกที่ตัวลูกช้างด้วยป้องกันการวิ่ง ไปที่อื่นเนาะแต่ตอนนี้น้องบาลันยังเล็กอยู่นะครับแต่เดี๋ยวได้ออกไปแน่นอนนะครับได้ออกไปแน่นอนสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับผม งวงผมสั้นอ่ะ หยิบไม่ถึง ถ้าปอก <laughs> ถ้าออกไปนะครับนะอาจจะต้องเตรียมวิ่งนะ อาจจะเป็น feel เดียวกันกับตอนที่พาใบบุญแม่อุ้มผางมานะ ของผมถ้าประสบการณ์ที่เคยเจอนี่คือแม่ใบบุญ นะครับแล้วก็แม่อุ้มผางสองเชือกนั้น นะตอนที่เขาเดินออกมาข้างนอกนะพอตอนแรกเขาอยู่ในใกล้ๆโรงเรียนควานนู่นนะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนควาน แล้วพอเขาออกมาก็ เราต้องกันเขาวิ่ง เพราะลูกช้างพอไปเจอสถานที่ใหม่ๆเขาก็เหมือนจะสำรวจพื้นที่เนาะ exploring the world นะครับ เขาก็จะมีการตื่นเต้นคึกคักนะ น่ารักน่ารักนะตามภาษาช้างเด็กนะครับตามภาษาช้างเด็ก Have a good day นะครับนะจากคุณ UK นะครับ UK พอนนะครับ4คูณ100นะครับ4คูณ100ต้องเข้าเพราะเราจะเห็นจากแข็งแรงแข็งแรงของเขาใช่ไหม แล้วก็การวิ่งเล่นของเขานะครับ นะเพราะว่า เขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยแล้วยิ่งตอนนี้เนี่ยดู เดี๋ยวก็เป็นเดือนนะเป็นเดือนแห่งความรักแล้วก็เป็นเดือนเกิดของน้องบารันด้วยนะเป็นเดือนเกิดของน้องบารันด้วยนะ วันนี้คุณแม่คุมแจเลยนะใช่ไหมครับนะเห็นครับ นะคุณดวงเดือน <laughs> คุณแม่คุมแจเลยมาไปหยิบหญ้าเลยไปหยิบหญ้าหยิบหญ้าก่อนไปหยิบหญ้าแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันตรงนู้นได้ไหมหยิบหญ้าหยิบมาเร็ว มาเร็ว หยิบหญ้ามาหน่อยขอจับพุงหน่อยเร็ว แล้วผมก็เดินมาคนเดียวนะช้างไม่ใช่จะเดินตามมาหรอก <laughs> อ๋อไปเอาอ้อย นะครับ น้องเชฟโอ้ยน้องเชฟไปเอาอ้อยโอ้โหมันดีใจหรือเปล่า มาใครอยากใส่ผมเขียวมาตรงนี้หน่อยนี่ พอดีมันมีหญ้าที่ คุณลุงเขาเอามาให้เมื่อกี้เติมแต่งเติมผมให้เขาหน่อย <laughs> นะคิดถึงมุทุมากๆเลยใช่ไหมครับนะช่วงนี้ก็เป็นช่วง พักผ่อนนะของพ่อพลายนะครับนะเป็นช่วงพักผ่อนช่วงอยู่ในระยะเวลานะครับ ของอาการตกมันเนาะอยู่ในพีเรียดนั้นนะครับถึงแม้ว่าน้ำมันอาจจะไหลเยอะไม่ไหลเยอะนะครับ สวัสดีนะครับน้องบาลันนี่มีคนสวัสดีน้องบาลันด้วยสวัสดีนะครับสวัสดีครับ เนี่ยพอเจออาหารแล้วก็จะนิ่งๆแบบนี้นะครับ เก่งจังเลยเก่งจังเลย สวัสดีแอดกำนันสวัสดีน้องบาลันนะครับสวัสดีน้องบาลันด้วยจับพุงหน่อยพุงอยู่ไหนพุงอยู่ไหน เอ้ยยะ นี่ อันนี้วิวัฒนาการ ไอ้ยา เริ่มเคี้ยวอร่อยแล้ว ฟันแข็งแรง แข็งแรงแข็งแรงนะครับช่วงนี้ผม ดูของนะคุณคาเลนนะครับคุณพี่จองแข็งแรงแข็งแรง อัน กินเรียบร้อยเรียบร้อยมาก อร่อยหรือเปล่า And this is so crunchy. <laughs> So when he bite it and he break it, so it show how strong the jaw and elephant teeth. So it have like the small teeth is growing up inside and it can show like a baran นะ โอ้สวัสดีครับโอ้แต่ตะโกนหานุก <laughs> That is show like baran, like he start to eat the strong food, not only just the milk นะ not only just the milk so he have a good taste with the sugar cane. ฟินเลยนะครับดูหน้าตาแบบฟินเลยกินโชว์ด้วยนะเนี่ยส่วนใหญ่นะครับถ้าเวลาน้องช้างวิ่งเล่นคึกคักคึกคักนะครับการเขาเรียกอะไรทำให้อารมณ์นิ่งๆลงนะด้วยอาหารแบบนี้ช่วยได้เยอะเลยนะครับ <laughs> คิดถึงจังเลยคิดถึงจังเลยอ่ะดูการเคี้ยวป๊อกกี้บารันไอ้ยะอันนี้นี่อันนี้นี่กรอบแกรบกรอบแกรบเลยนะครับสวัสดีจ้าแอดกำนันสวัสดีครับคุณน้ำตาลนะครับสวัสดีคุณมัทธาสวัสดี FC ทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องชาวช้างทุกท่านนะครับนะตอนรับวันที่1เดือนแห่งความรักนะครับรักน้องบารันนะเดือนนี้เดือนเกิดของน้องบารันด้วยนะป๊อกกี้อร่อยไหมนะครับดูจากหน้าตาและแววตานี่ฟินสุดๆอร่อยแน่นอนนะครับอร่อยแน่นอนเลยอันนะอันนะมีกลางหูออกมาอันนะก็ตัวเองก็กินสิตัวเองก็กินเรากินไม่ได้หรอกตัวเองกินไปแล้วอะไปไหนไปไหนไปไหนนะกินโชว์นะครับวันนี้กินโชว์มาดูความเร็วมาหน่อยความเร็วนี่น่ารักมากนี่สะบัดหูข้างเดียวนะครับ <laughs> สวัสดีแอดกำหน้า <laughs> สวัสดีคุณพัฒนานะครับสวัสดีนะครับกระพือหูข้างเดียวให้ดูหน่อยแล้วทำยังไงนะพือหูข้างเดียวอาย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 าอายายายาวันนี้มายืนกินตรงนี้น่ารักเลยโอ้มาโชว์แข้งๆด้วยนะครับนี่พอเริ่มกินหมดแล้วก็ <laughs> จะเป็นแบบนี้ โชว์กินเสร็จแล้วโชว์ก้นต่อเลยนะครับวันนี้ <laughs> แม่ใบตองใกล้สบายแล้วนะบาลันจะโตเดี๋ยวก็เข้าโรงเรียนแล้วนะครับอีก2 ปีนะครับอีก2 ปีนู่นนะครับนะคุณวรพรนะครับยังอยู่สร้างความบันเทิงให้กับพี่ควานนะครับ <laughs> ยังอยู่สร้างความบันเทิงให้กับพี่ควานนะครับอยู่อีกนะครับผม2 ปีนั่นแหละนะ ใช่ไหม ใช่ไหม เราจะสร้างความบันเทิงใช่ไหม เราจะสร้างความรักให้พี่ควานใช่ไหมขอกอดหน่อยด้วย ขอกอดหน่อย วันนี้ยังไม่ได้กอดเลย โว้โว้ นี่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  พอตอนนี้น้องเขาอะไรนะ ยกแข้งยกขานะครับ ตามที่พี่ควานนะ ตามที่พี่ควานบอกยกแข้งนะครับ เขาก็จะเป็นการเริ่มเรียนรู้ไปเรื่อยๆเนาะเหมือนคล้ายๆอย่างเด็กเราเงี้ยครับนะ คล้ายๆอย่างเด็กเราเลยนะ ยังไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ก็มีการเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างเช่นเรื่องการพูดเนี่ยแหละ <laughs> พูดได้แล้ว ไหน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  สร้างความจุดๆได้พี่ควาน <laughs> พอเริ่มโตขึ้นนะครับ อาจจะต้องพ่วงยาแก้ปวดให้พี่ควานด้วย <laughs>